สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่ดอกแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ วันนี้ลูกค้าสั่งแบบแยกสีมา สามสิบเจ็ด สี สีสวยๆทั้งนั้นเลย ถ้าสั่งให้แยกสีเราตัดขั้นต่ำสีละสิบกิ่งนะคะ สิบกิ่งก็คือแบบนี้ นี่ พอดีว่าตอนนี้มันเที่ยงแล้ว มันก็จะแบบว่าเหี่ยวๆหน่อย สิบกิ่งก็คือแบบนี้ เราก็จะมัดให้เป็นสีสีนะคะ ทั้งหมดตรงนี้ สามสิบเจ็ด สีนะคะ สามสิบเจ็ด สีก็ สามร้อยเจ็ดสิบ กิ่ง สามร้อยเจ็ดสิบ กิ่ง เจ็ดร้อยสี่สิบ บาท เจ็ดร้อยสี่สิบ บาท ค่าส่งอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ นี่ สีสวยๆทั้งนั้นเลยขอบอก นี่แพรน้ำเพชร หวานมาก สีนี้ขายดีมากเลยนะ แพรน้ำเพชรเนี่ย อ่า สีนี้ฮันนี่พิงค์ค่ะ นี่ นี่ไอรีน น่ารักปะล่ะ ซอฟพิงค์จ้า หวานๆทั้งนั้นเลย ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ ไลน์ แอด วาย ยู เอ็น จี ค่ะ ใส่เครื่องหมายแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์ วาย ยู เอ็น จี ที่อ่านว่ายุ่งนั่นแหละค่ะ กระซิบนิดนึง ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆพื้นที่น้อยนะคะ แล้วอยากปลูกดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆ ก็ไม่จำเป็นต้องให้แยกสีนะคะ สั่งแบบคละสีก็ได้ คละสีทั้งหมดสีที่เรามีเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ กิ่งค่ะ สามร้อยเก้าสิบ บาทรวมค่าส่งก็ได้สีทั้งหมดที่ยุ่งมีแล้วนะคะ ถ้าพื้นที่น้อยไปกว่านั้นอีก สั่งแค่ ยี่สิบ สีก็พอค่ะ ยี่สิบ สี หกสิบ กิ่งนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมค่าส่งค่ะ โอเค วันนี้ยุ่งลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ